สวัสดีครับนักเรียนนะครับ เจอกันในสัปดาห์ที่เจ็ดนะครับในรายวิชากลศาสตร์เครื่องกลนะครับ สำหรับ สิ่งที่เราเรียนมาเมื่อหกสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็ เรื่องล่าสุดก็จะเป็นการแปลงหน่วยนะครับ แต่สัปดาห์นี้นะครับขึ้นสัปดาห์ที่เจ็ดนะครับ เราจะขึ้นเรื่องการแตกแรงนะครับ ตามจริงเราต้องเรียนทฤษฎีพีทาโกรัสนะครับ แล้วก็ตรีโกณมิติก่อนนะครับ เพื่อที่เราใช้ในการแตกแรงนะครับ แต่เรา ไม่ต้องเรียนตรงนั้นนะ เราข้ามไปได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้อาจารย์สอนการแตกแรงแบบง่ายๆนะครับ ซึ่งมีวิธีการแตกแรงหลายวิธีนะครับ แต่วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็จะมีให้พวกเราดูวันนี้นะครับอ่ะการแตกแรงนะครับก็คือเมื่อมันมีแรงนะครับสองแรงนะครับเอ่อขออภัยเมื่อมันมีแรงหนึ่งแรงนะครับ มาทางวัตถุนะครับ เราจะแตกให้มันอยู่ในรูปแบบแนวแกน x แกน y นะครับ เราก็ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ นะครับ การแตกแรงนะครับ หรือเราเรียกอีกแบบหนึ่งว่าแตกเวกเตอร์นะครับอ่ะปริมาณทางฟิสิกส์นะครับ มีทั้งหมดสองแบบนะครับ แบบแรกก็คือเอ่อปริมาณสเกลาร์นะครับ สเกลาร์จะบอกขนาด เพียงอย่างเดียวนะครับ ส่วนเวกเตอร์นะครับจะบอกขนาดและทิศทางนะครับ อ่ะนะครับเขาบอกว่าเมื่อมีแรงหนึ่งแรงนะครับ มากระทำกับวัตถุ จะทำให้ จะทำให้แรงสองแรงนะครับ เมื่อมีแรงหนึ่งแรงมาทำวัตถุนะครับ จะทำให้เป็นสองแรงนะครับ ซึ่งเราจะแยกอยู่ในแนวแกน x และแนวแกน y นะครับ โดยมีหลักการง่ายๆก็คือใกล้คอสนะครับ ใกล้เป็นคอสนะครับ ใกล้คือใกล้อะไร ใกล้มุม ใกล้มุมเป็นคอสนะ ไกลมุมเป็นไซน์นะครับ ใกล้เป็นคอส ไกลเป็นไซน์นะครับ อ่ะ อันนี้ก็ เป็น เส้นกราฟนะครับ เส้นแกน x แกน y นะครับ ถ้าเกิดเราเจอแนวตั้งแบบนี้นะนะครับ ไอแนวตั้งแบบนี้นะครับ เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าแนวตั้งนะครับ อ่ะแนวแนวตั้งชี้ขึ้นไปด้านบนครับ มันจะเป็น y บวกนะครับ ส่วน ด้านล่างนะครับ มันจะเป็น y ลบนะนะครับ ส่วนแกน x จะเป็นแนวนอนนะครับ ฝั่งขวาจะเป็น x บวก ฝั่งซ้ายจะเป็น x ลบนะครับนะ เราก็จะแตกแรงลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดสมมติว่ามันมีแรงหนึ่งแรงนะครับ ออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้คือแรงสัญลักษณ์ก็คือตัว F นะครับ แรงจะมีหน่วยเป็นนิวตันนะครับนะเราจะแตกแรง F เนี่ยนะครับ ให้มันอยู่ในแนวแกน x นะครับ และแตกให้มันอยู่ในแนวแกน y นะครับ โดยมีมุมเซตานะครับ เป็นตัวกำหนด มุมเซตาขึ้นอยู่กับว่ามันจะอยู่ในแกน x หรือแกน y นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราแตกแรง F นะครับ เข้าหาแกน x นะครับ เราก็จะได้ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับ F cos theta นะครับ บางคนบอกว่าทำไมมันเป็น cos ก็ใกล้มุมเป็น sin ไงนะครับ ถ้าแรงนะครับ มันทำมุมกับแกนอะไรนะครับ แกนนั้นจะเป็น cos เสมอนะครับ อันนี้มันทำมุมกับแกน x ใช่ไหม fx ก็ต้องเป็น cos นะครับ ถ้าเราแตกแรงเข้าหาแกน y นะครับ ก็จะได้จะได้ fy นะครับ fy เท่ากับ f sin theta นะครับ เพราะมันไกล ไกลต้องเป็น sin ใกล้ต้องเป็น cos นะครับ อ่ะเรามาดูวิธีการแตกแรงกันเลย นะครับ อันนี้คือแรงนะครับ อันนี้คือเส้นอ่ะนะครับ ไออันนี้คือแกน x นะครับ x ฝั่งขวาเป็นบวกนะครับ ตามจริงมันจะเป็นแนวนี้นะครับ นักศึกษา อ่ะ ชี้ลงมาแบบนี้นะครับ อันนี้คือ y ลบนะ อ่า อันนี้คือ y ลบนะครับ ส่วนฝั่งนี้คืออะไรครับ คือ x ลบนะครับ แต่อาจารย์ไม่ได้เขียนแบบนี้ให้พวกเรานะครับ ตามจริงจะเป็นเส้นแบบนี้แหละ มีทั้งบวกทั้งลบนะครับ แต่ว่าอาจารย์ตัดมาแค่นี้พอนะครับ ตัดมาแค่นี้พอ เพราะฉะนั้นแล้วแรงนะครับ อันนี้คือแรง F นะครับ ชี้มาทางนี้นะครับ มันทำมุมนะครับทำมุมแกนใดอยู่ทำมุมแกน x เพราะฉะนั้นแล้วแรงมันใกล้เลยครับ แรงแรงมันใกล้แกน x ต้องเป็นอะไรครับ เป็น cos นะครับ คือถ้าจำง่ายๆว่ามุมเซตาอยู่ฝั่งไหนฝั่งนั้นต้องเป็น cos นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะแตกแรงได้แบบนี้ เราแตกแรงเข้าหาแกน x นะครับ เราก็จะได้ fx เท่ากับ f cos theta นะครับ ก็คือตามจริงนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ตามจริงเราต้องสร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานขึ้นมาให้มันรูปหนึ่งครับ อ่ะ นี่คือรูปสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วเราใช้ทักเออเราใช้วิธีการแตกแรงโดยใช้ตรีโกณมิตินะครับ ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดนะครับ นะครับ ก็คือตรีโกณมิติตรงนี้นะครับ อาจารย์ไม่ได้สอนนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเวลามันจะไม่ทันนะครับ เรามาลัดเข้าสู่การแตกแรงได้เลยนะครับอ่ะเพราะแล้วมุมเซตาอยู่ฝั่งแกน x นะครับ ผมแตกแรงนะครับ แตกแรง f เข้าหาแกน x นะครับ ผมก็จะได้ fx เท่ากับ f cos theta นะครับ f ตัวนี้ก็คือตัวนี้นะครับ cos คืออะไร cos ก็คือมุมเซตามันอยู่ฝั่งแกน x มันต้องเป็น cos นะครับ ส่วนเซตาตรงนี้คืออะไร ก็คือมุมนะครับ มุมนี้นะครับ อ่ะ พอผมแตกแรงเข้าหาแกน x เสร็จปุ๊บ ผมต้องแตกแรงเข้าหาแกน y นะครับ การแตกแรงต้องแตกทั้งสองแกนนะครับ อ่ะ เมื่อผมแตกแรงเข้าหาแกน y นะครับ ก็จะแตกมาปั๊บแบบนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามุมแกน y มันไกลมุมเซตาใช่ไหม ไกลต้องเป็นอะไรครับ ไกลต้องเป็นไซน์นะครับ แตกแรงเข้าหาแกน y นะครับ เราจะได้ fy เท่ากับ f sin theta นะครับ ใกล้ cos ไกล sin นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมแตกแรงตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ แรงตรงนี้จะหายไป แรงนี้หายไปเลยนะนะครับ เพราะว่าเราแตกแรง f เข้าหาแกน x และแกน y เรียบร้อยนะครับ ก็คือมีแรงหนึ่งแรงนะครับ แตกให้เป็นสองแรงก็คือแนวแกน x กับแนวแกน y นะครับ แล้วก็หลักจำกันจำกันง่ายๆก็คือ เอ่อใกล้ cos ไกลไซน์มุมเซตาเนี่ยนี่คือมุมเซตานะครับ มันใกล้แกนไหน แกนนั้นต้องเป็น cos อย่างเช่นตรงเนี้ยนะครับ มุมเซตามันใกล้แกน x แกน x ต้องเป็น cos นะครับ แล้วมันไกลแกนอะไร ไกลแกน y แกน y ต้องเป็น sin นะครับอันนี้คือการแตกแรงแบบการพื้นฐานง่ายๆนะครับ อ่ะ ต่อไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับเราจะแตกแรงนะอ่ะนะครับ ถ้าเกิดนักนักเรียนดูว่านะครับอ่ะแกน x ชี้ขึ้นด้านบนนะเป็นบวกแน่นอนนะครับ แกนเอ่อแกน y ชี้ขึ้นด้านบนเป็นบวก แกน x ชี้มาด้านขวาเป็นบวกแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วมีแรงหนึ่งแรงนะพุ่งออกมาจากจุดนี้นะครับ พุ่งมาปุ๊บนะครับ เราใช้สัญลักษณ์แทนแรงก็คือตัว F นะครับว่าแล้วถ้าเกิดเรานักศึกษาดูว่ามุมเซตามันใกล้แกนอะไรครับ มันใกล้แกน y นักศึกษาต้องตอบได้ว่าแกน y ต้องเป็น cos หรือ sin ครับ ต้องเป็น cos นะครับ อ่าอ่าเรามาดูการแตกแรงนะครับ อ่าเอ่อส่วนมากผมจะแตกเข้าหาแกน x ก่อนนะ ผมแตกแรง F นะครับ เข้าหาแกน x นะครับ ผมก็จะได้อะไรครับ จะได้ fx นะครับ จะได้ fx sin เซตานะครับทำไมมันต้องเป็น sin นะครับทำไมต้องเป็น sin เพราะมุมเซตานะครับ มันอยู่ฝั่งแกน y ใช่ไหมนะครับ เราแตกแรงเข้าหาแกน x นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแกน x มันไกลแกน y ไหมครับ เออ มันไกลมุมเซตาไหม ถ้ามันไกลมันต้องเป็นอะไรครับ เป็น sin นะครับ แต่ถ้ามันใกล้ต้องเป็นอะไร ต้องเป็น cos นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ผมก็จะแตกแรง F เข้าหาแกน y แล้วผมก็จะได้ fy เท่ากับ f cos theta นะครับ ถ้านักศึกษาดูดีๆนะครับ ผมแตกแรง F นะครับ เข้าหาแกน x นะครับ ผมจะได้ fx นะ ฟัง ฟังดีนะ แตกแรง F นะครับ เข้าหาแกน x ได้ fx นะครับ อ่าก็ใส่เท่ากับนะครับ อ่า มันก็จะเป็น f อะไรครับ f ตัวนี้นะครับ มันก็มาจากตัวนี้นะ ใช้เราใช้ f ตัวเดียวกันนะครับ อ่า f sin theta ทำไมมันต้องเป็น sin เพราะแกน x มันไกลมุมเซตานะครับ ไกลต้องเป็น sin ใกล้ต้องเป็น cos ใกล้ cos ไกล sin นะครับ อ่า พอแตกเข้าหาแกน x เสร็จปุ๊บ ต้องแตกเข้าหาแกน y นะครับ ผมแตกแรง f นะครับ เข้าหาแกน y ปุ๊บนะครับ ผมก็จะได้ fy เท่ากับ f cos theta เพราะมุมเซตามันใกล้แกน y มันต้องเป็น cos นะครับ นี่คือหลักการแตกแรงนะครับ นี่คือหลักการแตกแรง หรือใครจำอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับ อย่างที่ผมสอนตรงนี้มันคือใกล้ cos ไกล sin นะครับนะ เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวอาจารย์จะสอนการแตกแรงแบบโดยใช้ตรีโกณมิตินะครับนะอ่าหรือใครจะจำนี้ก็ได้นะครับอ่าผมผมให้พวกเราจำแบบนี้แหละนะครับ เดี๋ยวเราจะสับสน โอเคนะเรามาดูตัวอย่างกัน นะครับ แกน x แกน y นะครับ มีแรง F เท่ากับ หนึ่งร้อย นิวตันนะครับทำมุมกับแกน x สี่สิบห้า องศานะครับ ผมจะแตกแรง F เนี่ยนะครับ เข้าหาแกน x และแกน y นะครับ ผมขั้นตอนแรกผมจะแตกแรง F นะครับ เข้าหาแกน x นะครับ ผมก็จะได้ F อะไรครับ ได้ F x นะครับ อ่ะแตกแรง F เข้าหาแกน x นะครับ ก็จะได้ F x เท่ากับ F cos theta นะครับ มันเป็น cos ได้ยังไง เพราะมุมเซตานะครับ ไอ้สี่สิบห้า องศาเนี่ยนะครับ มันมันก็คือมุมเซตาแหละนะครับ แต่เมื่อกี้ตรงนี้นะครับ อันนี้คือสัญลักษณ์แทนมุมนะครับ ผมแตกแรง F เข้าหาแกน x นะครับ ผมก็จะได้ F x เท่ากับ F cos theta ทำไมต้องเป็น cos เพราะมุมเซตามันใกล้แกนอะไร มันใกล้แกน x นะครับ แกน x ต้องเป็น cos นะครับ อ่า ผมก็จะได้ F x เท่ากับ F cos theta นะครับ ต่อไปแทนค่านะครับ อ่า แทนค่านะครับ F x เขียนลงมาเหมือนเดิมนะครับ F x เขียนลงมาเหมือนเดิมนะต่อไป F ตัวนี้นะครับ มันก็คือ หนึ่งร้อย นะครับ มันก็คือ หนึ่งร้อย ก็คือ F ตัวนี้แหละ ก็คือ หนึ่งร้อย นะครับ ต่อไป cos ก็คือ cos นะครับ ส่วนมุมเซตานี้ก็คือ สี่สิบห้า องศา นะครับ มุมเซตาก็คือมุมนี้นะครับ มุมเซตาคือมุมนี้นะครับ อ่า ถ้าเกิดเอ่อรู้สึกว่าทางวิทยาลัยนะครับ จะให้อุปกรณ์การเรียนพวกเราแล้ว จะมีเครื่องคิดเลขกันแล้วใช่ไหมนะครับ เราก็กดอย่างนี้ได้เลย กด หนึ่งร้อย cos สี่สิบห้า นะครับ แล้วก็กดเท่ากับนะครับ มันก็จะได้ เจ็ดสิบจุดเจ็ดหนึ่ง นิวตัน หนึ่งร้อย cos สี่สิบห้า นะครับ จะได้ เจ็ดสิบจุดเจ็ดหนึ่ง นิวตันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเอ่อหน่วยของแรงก็คือนิวตันนะครับ ใส่นิวตันไปด้วยนะครับ ถ้าเป็นกิโลนิวตันเราต้องใส่กิโลนิวตันนะครับ อันนี้เราแตกแรงเข้าหาแกน x เสร็จแล้ว ต่อไปต้องแตกแรงเข้าหาแกน y นะครับ การแตกแรงต้องแตกทั้งแกน x และแกน y นะครับ อ่า ต่อไปแตกแรงเข้าหาแกน y นะครับ ผมก็จะได้ แตกแรงเข้าหาแกน y ครับ ผมก็จะได้ fy เท่ากับ f sin theta นะครับทำไมต้องเป็น sin เพราะแกน y มันไกลมุมใช่ไหม ไกลต้องเป็น sin ไกลต้องเป็น cos นะครับผมก็จะได้ fy เท่ากับ f sin theta นะครับอ่าต่อไปแทนค่านะครับอ่า fy เขียนลงมาเหมือนเดิมนะครับ f ตัวนี้นะครับ f ตัวนี้นี่ก็คือ หนึ่งร้อย เราจะใช้ หนึ่งร้อย เหมือนกันนะครับ sin ก็คือ sin นะครับ ส่วนมุมเซตาก็คือเอ่อมุมนี้สี่สิบห้านะครับ เราก็ต้องใช้ สี่สิบห้า เหมือนกันนะครับ เราต้องใช้เหมือนกันนะครับ พอเรากดเครื่องคิดเลขเสร็จปั๊บนะครับ หนึ่งร้อย sin สี่สิบห้า นะครับ มันก็จะได้ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับ เอ่อบางบางคนถามว่าอาจารย์ครับคำตอบแกน x กับแกน y มันจำเป็นต้องเท่ากันไหมนะครับคำตอบก็คือมันไม่จำเป็นต้องเท่ากันนะครับนะอันนี้คือการแตกแรงนะครับ พอแตกแรงเข้าหาแกน x เสร็จปุ๊บแตกแรงเข้าหาแกน y นะครับ แรงนี้เป็นไหน แรงนี้ก็จะหายไปทันที นะครับ เพราะแรงมันอยู่ในแนวแกน x กับแกน y เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือจบแล้วแตกแรงง่ายๆอย่างนี้นะครับ วันนี้มันแตกแรงง่ายๆนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมีแตกแรงเข้าหาแกน x แกน y ฝั่งลบจะมีสองแรงสามแรงนะครับนะเราจะเรียนแตกแรงเสร็จปุ๊บเราจะมารวมแรงนะครับ รวมแรงเสร็จปุ๊บเราจะหาแรงลัพธ์นะครับ หาแรงลัพธ์เสร็จปุ๊บเราก็จะหาทิศทางของแรงลัพธ์ถึงจะจบการแตกแรงแบบสองมิตินะครับ อันนี้เขาเรียกว่าการแตกแรงแบบสองมิตินะครับ อ่ะนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ ในเมื่อเราแตกแรงเสร็จแล้วนะครับ เราอยากจะรู้ว่า เอ๊ะคำตอบมันถูกหรือมันผิดนะครับ เราก็จะมีวิธีการตรวจคำตอบนะครับ โดยใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสนะครับ นะ ทฤษฎีพีทาโกรัสนะครับ มันก็คือตัวนี้นะครับ นะ มันก็คือ c นะ อันนี้คือ c ใช่ไหมอันนี้คือ c อันนี้คือ a นะครับ a กำลังสองบวก b กำลังสองนะครับ แต่ผมจะมาประยุกต์ใช้ในเนื้อหาที่เราเรียนนะครับ เราจะได้ f เท่ากับ fx กำลังสองบวก fy กำลังสองนะครับ มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้ เพราะเมื่อกี้เมื่อกี้ fx ก็ได้เท่าไหร่ครับ เราได้ เจ็ดสิบจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับ fy เราได้เท่าไหร่ เราได้ เจ็ดสิบจุดเจ็ดหนึ่ง เหมือนกันนะครับ เราลองมาแทนข้างนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็น f นะครับ fx คือเท่าไหร่ fx คือ เจ็ดสิบจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับ อย่าลืมใส่กำลังสองด้วยนะครับ fy มันก็ได้เท่าไหร่เมื่อกี้ ก็ได้ เจ็ดสิบจุดเจ็ดหนึ่ง เหมือนกัน ใส่กำลังสองด้วยนะครับ อ่ะ เวลาเรากดเครื่องคิดเลขนะครับ ให้เรากด square root หนึ่งครั้งนะครับ แล้วอย่าอย่าลืมนะครับ อย่าลืมวงเล็บเปิดด้วย แล้วกดตามนี้ไปเลย เจ็ดสิบจุดเจ็ดหนึ่งกำลังสองนะครับ บวก เจ็ดสิบจุดเจ็ดหนึ่งกำลังสองใส่วงเล็บปิดด้วยนะครับ ถ้าเกิดนักศึกษาไม่ใส่วงเล็บปิด ไม่ใส่วงเล็บเปิดนะครับ เอ่อคำตอบมันก็จะเพี้ยนไปนะครับนะ ที่เราใส่วงเล็บเพื่ออะไรครับ เพื่อให้รู้ว่าทั้งหมดนี้นะครับ มันอยู่ภายใต้ square root นะครับ อ่ะ พอเรากดตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับคำตอบมันต้องได้หนึ่งร้อยนะครับ ถ้าไม่ได้หนึ่งร้อยมันคือผิดนะครับ อ่ะ มันจะได้หนึ่งร้อยนิวตันพอดีนะครับ มันก็จะมาตรงกับข้อเมื่อกี้นะครับ ตรงกับว่าแรงเท่ากับหนึ่งร้อยพอดีเห็นไหมนะครับ นี่นะครับคือการแตกแรงและคือการตรวจคำตอบนะครับ อ่ะ เรามาดูอีกตัวอย่างอีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายครับตัวอย่างนะครับ อ่ะ มีแกน x แกน y เหมือนเดิมนะครับ มีแรง F นะครับ เท่ากับสองร้อยนิวตันนะครับนะ แต่นะครับ แรง F นะครับ มันทำมุมแกนใดอยู่กับแกน y นะครับ ถ้าเกิดเราดูดีๆนะครับ เราพอจะเดาได้ว่าแกน y ต้องเป็น cos หรือ sin ครับนะครับ ใกล้ cos ไกล sin นะครับ แกน y ต้องเป็นอะไรครับ ต้องเป็น cos นะครับ อ่ะ ขั้นตอนแรกผมจะแตกแรงเข้าหาแกน x ก่อนนะครับ อ่ะ ผมผมก็จะได้ fx sin fx เท่ากับ f sin theta นะครับ ทำไมมันต้องเป็น sin ครับอาจารย์แกน x เพราะแกน x แกน x เนี่ยนะครับ มันไกลมุมนะครับ มันไกล มันไกลมุมนะครับ มันไม่ได้ติดกับมุมนะครับ อ่า ไกลต้องเป็น sin ใกล้ cos ไกล sin นะครับ อ่ะ พอเสร็จปั๊บนะครับ ผมจะแทนค่านะครับ แทนค่านะครับ fx เท่ากับ สองร้อย sin สามสิบเจ็ด นะครับ มันก็จะได้กลายเป็น สองร้อย ก็คือ f ตัวนี้นะครับ ก็คือ f ตัวนี้แหละนะครับ sin ก็คือ sin นะครับ ต่อไปมุมเซตานะครับ ก็คือมุมนี้มุม สามสิบเจ็ด องศานะครับ แล้วกดเครื่องคิดเลขเลย สองร้อย sin สามสิบเจ็ด นะครับ sin สามสิบเจ็ด ผมกดแล้วผมจะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสามหก นิวตันนะครับ กดมาแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสามหก นิวตัน อ่ะ เราแตกแรง F เข้าหาแกน x เสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมแตกแรง F เข้าหาแกน y นะครับ อ่ะ ผมแตกแรง F เข้าเข้าหาแกน y ผมจะได้ fy เท่ากับ F cos theta นะครับ ทำไมต้องเป็น cos ครับอาจารย์ เพราะแกน y มันใกล้มุม นี่ไง คือใกล้มุมตรงนี้นะครับ มันต้องเป็น cos นะ พอเสร็จปุ๊บเราก็ต้องแทนค่านะครับ แทนค่า fy เท่ากับ สองร้อย cos สามสิบเจ็ด นะครับ ผมเขียนให้ดูมาอีกรอบนึง สองร้อย ก็คือแรงตัวนี้ คือ F ตัวนี้นะครับ cos ก็คือ cos นะครับ มุมเซตาก็ใช้ สามสิบเจ็ด เหมือนเดิมนะครับ นะครับ เราต้องใช้มุม สามสิบเจ็ด เหมือนเดิมนะนะครับ พอกด สองร้อย cos สามสิบเจ็ด นะครับ ผมก็จะได้คำตอบ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดเจ็ดสอง นะครับ อันนี้คือเราแตกแรงเข้าหาแกน x และแกน y เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ แตกแรงเข้าหาแกน x และแกน y เรียบร้อยนะครับ แรงนี้ก็จะหายไปนะครับ อันนี้คือคำตอบแตกแรงเข้าหาแกน x นะครับ เรามีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสามหก นิวตันนะครับ แตกแรงเข้าหาแกน y เรามีขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดเจ็ดสอง นิวตันนะครับ ถ้าเกิดอยากรู้ว่าทำถูกหรือทำผิดนะครับ ให้เราใช้การตรวจคำตอบเอ่อโดยใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสนะครับ แล้วก็ใส่ square root นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสามหก ยกกำลังสองนะครับ บวก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดเจ็ดสอง ยกกำลังสอง แล้วกดเครื่องคิดเลขนะครับ มันต้องได้เท่ากับเท่ากับ สองร้อย หรือได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อะไรเงี้ยครับ ขอแค่มันใกล้เคียงนะครับ อ่ะ อันนี้คือแตกแรงแบบแรงเดียวจบแล้วนะครับ ต่อไปไปฝึกหัดง่ายๆนะครับ มาอ่านไปฝึกหัดนะครับ นะครับ มีแรงขนาด ห้าร้อย นิวตันนะครับ มากระทำกับแนวแกน x นะครับ หกสิบ องศา จงแตกแรงเข้าหาแกน x และแกน y นะ แต่ข้อนี้อาจารย์วาดรูปให้นะครับ อ่า อันนี้คือแรง เอ่อ อันนี้คือแกน x นี่ อันนี้คือแกน x นะครับ อันนี้คือแกนอะไร อันนี้คือแกน y นะครับ แล้วเขาบอกว่ามีแรงกี่แรง มีแรงหนึ่งแรงปึ๊บพุ่งออกมา มีขนาดเท่าไหร่ครับ มีขนาด F นะครับ ขนาด ห้าร้อย นิวตันนะครับ ทำมุมแกนอะไรครับ กับแกน x หกสิบ องศาครับ แล้วก็แตกแรงเข้าหาแกน x และแกน y โดยแสดงวิธีทำเหมือน เหมือน เหมือนข้อเมื่อกี้นะครับ นี่ แสดงวิธีทำแบบ แบบ แบบนี้เลยนะครับ นะ นะ เอ่อ สิ่งที่เราเรียนกลศาสตร์เราจดให้หมดเลยนะครับ อ่ะ อันนี้ข้อหนึ่งแตกแรงให้ได้นะครับ ต่อไปข้อสองนะครับ มีแรงขนาด เจ็ดร้อย นิวตันนะครับ มากระทำกับแนวแกน y สามสิบเจ็ด องศานะครับ จงแตกแรงเข้าหาแกน x และแกน y อ่ะ คิดอะไรไม่ออกก็วาดรูปไปก่อน เขาเรียกว่าการเขียน Free Body Diagram นะครับ เขียนรูปแทนแรง อ่า อ่า แกน x อ่า แกน y นะครับ แล้วมีแรงหนึ่งแรงพุ่งออกมาปุ๊บแบบนี้ให้เป็นแรงนะครับ แรง F เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ เจ็ดร้อย นิวตัน นะครับ กระทำมุมกับแกน y กี่องศา สามสิบเจ็ด องศา นี่ สามสิบเจ็ด นะ สามสิบเจ็ด องศาครับ จงแตกแรงเข้าหาแกน x และแกน y นะครับ นะ ก็ให้ทำเหมือนวิธีทำข้อเมื่อกี้นะครับ วิธีทำตัวอย่างข้อเมื่อกี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีแบบฝึกหัดเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดนักศึกษา ทำไม่ทันหรือ ไม่เข้าใจไงก็สามารถโทรมาถามอาจารย์ได้หรือไลน์มาถามหรือ inbox มาถามได้นะครับ เราจะเรียนได้ทั้งสอง สามช่องทางนะครับ ทางแรกคือ YouTube นะครับ ทางที่สองก็คือ Facebook ทางที่สามก็คือในกลุ่ม ไลน์นะครับ ผมก็จะแชร์ลิงก์ให้พวกเรานะครับ อ่ะ ขอย้ำพวกเราอีกครั้งหนึ่งว่านะครับ แบบฝึกหัดส่งทุกครั้งนะครับ แบบฝึกหัดเราจะส่งตอนไหนนะครับ แบบฝึกหัดเราส่งตอนไหน เราส่งตอนที่เรามาเรียน ภาคทฤษฎี เอ้ย ไม่ใช่ทฤษฎี มาเรียนภาคปฏิบัติที่วิทยาลัยนะครับ ต้องส่งนะครับ ไม่ส่งไม่มีคะแนนนะครับ ก็สัปดาห์นี้ สัปดาห์นี้ สัปดาห์ที่เจ็ดแล้วนะครับ ตามจริงสัปดาห์นี้เราจะเรียนจบเรื่องแตกแรงแล้วนะ เราจะขึ้นเรื่องทฤษฎีลามี่แล้วนะครับ ยังไม่เป็นไรนะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้พวกเรานะครับ ตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะครับ ให้ส่งนะครับ ทุกคนต้องส่งนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะเช็คชื่อ เช็คเวลาเรียน เช็คงาน เช็คคะแนนให้นะครับ อ่ะ วันนี้ก็ มีแค่นี้นะครับ ก็สวัสดีครับ